เดี๋ยวพามาดู สระ รูปร่างตัว L นะ ใกล้จะจบแล้วครับ ใครสนใจขุดดินขุด สระ เรียกใช้บริการเราได้ครับ อันนี้เราไม่ได้ขุดตามใจเขานะเขาให้ขุดแบบนี้อู้น้ำออก ขุดโดยคนกรุงเทพครับ เก็บมุมแล้วเริ่มเก็บมุมแล้วครับใกล้จะจบแล้วครับ ก็ประมาณนี้ ดินนี้ก็จะเกลี่ยให้มันเป็นที่ยกบ้านตรงนี้ก็ถนนครับ พื้นที่จำกัด เก็บมุมแล้ว โอ้ยตูดลายแล้วเลยพี่ อันนั้นก็เสริมถนนแล้วก็วางท่อ จะมีท่อ80กับ30หรือเปล่า วางท่อแล้วก็จบครับ อันนี้เก็บมุมแล้วครับ